สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้ทำคลิป วิดีโอหลายวันเนาะ มัวแต่ไปเก็บเอลิงงอน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทาง YouTube นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทาง Facebook ค่ะ แล้วก็ที่อยู่ใน Instagram นะคะ วันนี้นะคะก็ เก็บไอ้ลิงงอนนะคะ ลูกสีแดงกับลูกสีดำเนาะ ตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนว่ากี่โมงแล้ว ตอนนี้ประมาณ6:30นะคะ นี่ มาให้ดูลูกดำๆตอนนี้ฟินมาก คือเก็บแป๊บเดียวชั่วโมงนึงนี่เต็มถังเลยอะ่ะ นี่ค่ะ ดกมากๆเลยพี่น้องเห็นไหม อู้เต็มเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็รีบเร่งเนาะเร่งเก็บไอ้บลูเบอร์รี่ให้ครบออเดอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเก็บไอ้ลูกลิงงอนสีแดงต่อนะคะ ลูกสีแดงนี่ก็ประมาณ100กว่าลิตรเนาะเกือบ200 ลิตร อันนี้ปฏิเสธลูกค้าไปบ้างแล้วนะเนี่ย เพราะว่าเก็บไม่ทันนะคะ นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6:30นะคะ6 โมงเย็นเนาะ อากาศก็ดีเย็นสบาย คาดว่าพรุ่งนี้เนี่ยฝนน่าจะตกเนาะ ไม่แน่พรุ่งนี้ยูจะเอา รถนะคะ ไปเก็บไอ้ลิงงอนที่อีกเมืองหนึ่งเนาะเพราะว่าลูกค้าอยู่อีกเมืองหนึ่งเราก็จะไปเก็บเมืองนั้น แล้วก็คัดที่นั่นแล้วก็ให้ลูกค้าเลยนะคะ อันนี้มาดูบรรยากาศความดกของมันปีนี้ ดกมากๆพี่น้อง อันนี้ปีนี้คือยูไม่ได้ไปเก็บที่ไหนเลยนะ เก็บที่นี่ที่เดียวเลย ดูนี่ เสียดายอะ่ะ แล้วเวลาจะกลับบ้านมันก็เจอแต่แบบว่า ลูกแบบดกๆอะ่ะ เจอแบบ กิ่งดกๆอย่างเงี้ยลูกดิลูกอย่างใหญ่เลยเห็นไหม ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวนะจะข้ามไปทางโน้น เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยพอเราปล่อยไว้ประมาณ2-3 วันแล้วพอมันได้ฝนใช่ไหม ได้ฝนปุ๊บลูกมันก็จะโต โตนะคะ ลูกใหญ่ แล้วก็สอยง่าย เนี่ยเต็มเลย สอยง่ายนี่ขึ้นเนินมาแล้ว อยากรู้เหมือนกันว่าฝั่งโน้นมันคืออะไร ก็จะเป็นที่ดินของชาวบ้านเนาะ มันจะมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น เวลาเก็บไปเพลินๆนี่หมามันจะเห่า <laughs> หมาเห่าก็กลัวเหมือนกันนะคะ ปีนี้ยูก็จะเก็บเพลินๆเนาะ เก็บเพลินๆเอาตามออเดอร์เลย เก็บทุกวัน บางทีก็จะเลิกงานเสร็จแล้ว เลิกงาน6:30ตอนเช้าใช่ไหม ออกเวรตอนเช้าปุ๊บ ยูก็จะนอนประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะบ่ายก็จะเข้าป่า เก็บประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง สัก10 ลิตร 20 ลิตร เก็บไว้ไล่ตามออเดอร์ลูกค้าเลยค่ะ ถามว่าออเดอร์เยอะไหมมันก็ เยอะเป็นบางปี บางปีมันก็มีคนซื้อเยอะ ถ้าเกิดว่ามีคนขายหลายคนอย่างเงี้ย เขาก็จะไปซื้อคนอื่นบ้างอะไรบ้างเนาะ อุ้ยตอนนี้เนี่ย ยุงเริ่มมา มันเย็นแล้ว ยุงเริ่มมาแล้วก็ไอ้ตัวเลยนะ ไอ้ตัวเห็บอะ เห็บมันเกาะเลย มัน ไม่มีความสุขเลย <laughs> เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วค่ะ นี่ดูความดกของมัน เต็มเลยพี่น้องดู บรรยากาศข้างในป่าวันนี้ โอ้ย นี่เห็นไหม ถ้าใครอยากจะมาเก็บไอ้ผลไม้ป่าที่สวีเดนนี่ต้องติดต่อที่กรมแรงงานนะคะ อาจจะมีบริษัทที่เขารับจ้างอยู่เนาะ ก็ไม่อยากให้มาแบบผิดกฎหมายนะคะ เอ้ ดูดูดิ ดูดูดูที่นี่นี่ ดกมากพี่น้อง ดูดูมันดูมัน เต็มเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะไม่สิพรุ่งนี้ไม่ได้แล้วพรุ่งนี้จะไปอีกเมืองหนึ่งไปเก็บลูกสีแดง ประมาณ100 กว่าลิตร ไม่รู้จะถึงไหม ถ้าฝนตกก็อาจจะไม่ถึงเนาะฝนตกอยู่ก็จะกลับมา ที่เมืองนี้เหมือนเดิม ก็จะมาเก็บลูกสีดำ สลับกันไปนะคะ เมื่อกี้เอาไอ้อะไรนะยาหมองเหรอ ยาหมองฉีดหัว แล้วก็สเปรย์ตะไคร้ฉีดหัวฉีดตัวให้หมดเลยนี่ดูนี่ ดูตรงนี้พี่น้อง โอ้ยดก ดกมากดกมากนี่ไม่อยากเดินเลย แป๊บเดียวเองเต็มถัง เนี่ยกลับบ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปดูถังที่ยูเก็บเต็มเนาะ ก็จะเปิดเพลงนะอยู่ในป่าก็จะเปิดเพลงฟังดังๆ นี่เต็มถัง เรียบร้อยอันนี้เหลือข้างในไม่มีที่ใส่ ขี้เกียจเดินไปเอากระถางข้างในรถ จริงๆเราก็จอดไม่ไกลนะนู่น จอดอยู่บนถนนนู่น นี่ยังเก็บไม่หมดเลยนะ เนี่ยเก็บไม่หมดเลยตามนั้นก็ยังไม่เก็บฝั่งนั้นก็ยังไม่ได้เก็บ แล้วก็ข้างหลังก็ยังไม่ได้เก็บ ค่ะได้ออกกำลังกายตอนเย็นเนาะ สุขภาพ นะคะพรุ่งนี้ก็จะไปเก็บต่อเนาะ ก็คือพรุ่งนี้ยูก็จะไม่ทำโอทีเนาะเพราะว่าเรามีออเดอร์เยอะ เราต้องเก็บให้ทัน เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวมันจะเน่าซะหมดนะคะอันนี้ยูก็จะเอา ไปให้ลูกค้านะคะถ้าเกิดลูกค้าสั่งถังหนึ่งยูจะเก็บ2ถังเพราะว่าเผื่อลูกค้าเขาเอาเพิ่มหรือไม่ก็เอา ชั่งแล้วก็แพ็คแช่แข็งไว้เลย คือลูกค้าบางคนเขาก็ จะซื้ออันที่เราแช่แข็งไว้อะค่ะ เราก็มีขายตลอด เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลุงเขาจะไปเลือกนะคะ ลุงเขาก็จะไปเลือกใบออกเลือกออกเอาแต่ลูกสวยๆไว้ ชั่งขาย ยูก็ไม่ได้ร่อนนะ ไม่ได้ร่อนมัน ถ้าร่อนแล้วมันเสียเวลาเนาะ เนี่ยน่ากินมากแล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะให้ลูกอันนี้ เขาเอาไปสกัดทำเป็นอาหารเสริมทำเป็นยา เป็นผลไม้เป็นแยมเป็นทำขนมทำเค้กอะไรกันอย่างเงี้ย ไปค่ะวันนี้ยูก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยูจะพาทุกคนไป เก็บ ลิงงอนลูกสีแดงพรุ่งนี้ ไม่รู้ฝนจะตกไหมเนาะ ต้องคอยติดตามดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิป มาดาม หารายได้เสริมที่สวีเดนนะคะ อันนี้เป็นรายได้เสริมของ เมียฝรั่ง <laughs> ช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วงว่างๆนะคะ นี่ ค่ะวันนี้สวัสดีก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ไปแบกขึ้นรถกัน แบกขึ้นรถกัน เนี่ยอร่อยด้วย กินเนี่ยถ้าเกิดเราหิวนี่เราก็ จับกินเนี่ยกินกำๆเลย เนี่ยกินเนี้ยอร่อย อร่อยมาก ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย